สวัสดีอีกแล้ว วันนี้เรามีเมนู พิเศษ เรียกว่าเมนู คุณเหมียว
เป็นชีพสาม
ปิดชีพสามีกินให้มันอ้วนจนมันจุกอกตาย เมนูนี้มีชื่อว่า ผัดอะไรนะ
ผัดไก่น้ำพริกย้อยค่ะแต่ใช้สูตรที่บ้าน สูตรของ พ่อเหมียวเอง
ประกอบไปด้วย
ประกอบไปด้วย
อันนี้
หอมค่ะหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ
หอม และก็
พริก
พริก
ตามพริกมีพริกหอมกระเทียมเข้าด้วยกันนะคะพริกกรอบนั่นเอง
โอเค
ผัดออกมา
ตอนนี้เราก็ จัดการเอาไก่
ผัดแล้วก็เคี่ยวไปก่อนนะคะ รวน
น้ำมันรวนใช่ไหม
รวนไก่ให้สุกนิ่ม
รวนไก่
หลังจากนั้นเราค่อยปรุงด้วยเครื่องเคียง
นะ
เครื่องตำของเรา
ก็คือจนมันสุกเอ้ยเห็นน้ำนี่ก็คืออะไรครับ
อ๋อน้ำจากที่ว่าเราตำพริกนะคะเราอย่าเอาน้ำทิ้งเออน้ำพริกที่มีอยู่ ก้นเนี่ย ก้นครก ประมาณนั้น
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
คือตำพริกเสร็จเรียบร้อยทอดอะไรเรียบร้อยปุ๊บเอาไก่ใส่กับ
น้ำพริกที่อยู่บนครกเนี่ย
น้ำ อ๋อน้ำพริก
เคี่ยวไปเรื่อยๆไง
คือตัวน้ำพริกที่โขลกเสร็จเรียบร้อยน่ะคือเอามาใส่จานในนี้เสร็จแล้วเอาน้ำในครกอ่ะเอามาต้มกับไก่ก่อน
ใช่ ใช่
ยังไม่ผัด
รวนรวนรวน
รวนรวนอ๋อรวน
รวนให้น้ำมันซึมเข้าไปในไก่ เคี่ยวให้มันแบบ ถึงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยรสชาติ
ไอ้ยา
ความอร่อยอยู่ตรงนี้
ใส่เกลือใส่อะไรไหม
เกลือ ช้อนชา
เกลือหนึ่งช้อนชา
ใช่เกลือหนึ่งช้อนชาพริกแล้วแต่เราจะชอบเผ็ดแค่ไหนกระเทียมสามหัว สามกลีบ
อ่าฮะ
หอมแดงสามหัวอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วแต่ความชอบ
อ่า
ที่บ้านชอบกินเผ็ดก็
ใส่เยอะหน่อย
เยอะหน่อย
แต่เราก็ไม่ปรุงอะไรเพิ่มเติมไม่มีพริกเอ้ยไม่มีผงชูรสบ้านนี้ไม่กินผงชูรสนะฮะ
ไม่มีผงชูรสค่ะ
โอ้โหคุณนะนี่ขนาดยังไม่ใส่พริกนะเนี่ย สีสันมันก็เริ่มมาแล้ว
ลองชิมดูไหม ลองชิมดู
ชิมเลยพริกน้ำย้อย
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผัดพริกเหมือนกับพริกกรอบพริกกรอบ
อ๋อแค่นี้ พริกกรอบนะพริกกรอบพริกกรอบ
อร่อยไหม
อร่อยดี
ปกติที่บ้านจะกินกับข้าวเหนียว
อ่าฮะ
เป็นน้ำพริกกรอบ
น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกกรอบ
น้ำพริกกรอบ
สูตรของพ่อเหมียวเอง
คือ พอเป็นน้ำพริกแล้วมันจะกรอบกินแล้ว
กินกับแตงกวาเป็นเหมือนน้ำพริกชนิดนึง
อ่าฮะ
แต่อันนี้เราน้ำพริกสูตรค่ะ
ไก่ผัดพริก เทมันหมดเลย นะ สีสันมาแล้ว
ที่ว่าเมื่อกี้เป็นน้ำพริกน้ำย้อยได้ไง ถ้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันจะเหมือนน้ำพริกน้ำย้อยที่แพร่
อ่าฮะ
สูตรเหมือนกันเลยค่ะ แต่ทีนี้เราแบ่งไว้
ไม่มีผักอะไรอย่างอื่นแล้วนะ
ไม่มี
ไม่มีโอเคกินกับข้าว
ใช่
แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำพริกน้ำปลาโอ้โห
ทีเด็ด
ทีเด็ด โอ้ชิมไปหน่อยเดียวเริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว
แต่วันนี้เราก็ได้ที่แล้วนะคะ ชิมเรียบร้อย
เอาชิมเลยใช่ไหมยังไม่ใส่พริก
ฟาน เราไม่ใส่พริกปิดเครื่องแล้วก็
เททุกอย่าง
เททุกอย่างใส่
สมหะสมโหรวมกัน
เดี๋ยวนี้เราโรยหน้าด้วย ใส่หมดเลยนะ
เอาโรยหน้าหน่อยนึงนะ แล้วก็ คือมันก็เผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสีมาก่อนเลย
อันนี้ก็คือเราจะเผ็ดแบบ
อยาก กินหอมมาเลยทีเดียวเชียว เอาเลยตักใส่จาน เฮ้ยทำง่ายดีว่ะไม่ยากเลย
ไม่ยากแต่ขึ้นอยู่กับน้ำพริกที่เราตำ
เวลาน้ำพริกต้อง
เวลาตำต้อง พ่อบอกมา ตั้งไฟอ่อนสุดๆแล้วก็ต้องอดทนในการ คั่วให้มันแบบ ไม่ไหม้อ่ะ
เพื่อสามี
เพื่อจะได้น้ำพริกที่กรอบอร่อย
เพื่อสามีจะต้องทำให้อร่อยให้ได้
สามีบ่น
สามีบ่นไม่ทำให้กินสักทีเอ้าหลังจากเราตักมาเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ใช่
ลงมาที่ จาน ทำยังไงล่ะ เราก็เอาหอมโรยสิครับน่ากินทีเดียวจ้ะคุณผู้ชม
ลองมาทานนะคะ
โอ้โห แม่ มันน่ากินขนาดนี้ กลิ่นก็หอมใช้ได้เลย เอ้า คนที่เขาอยากทำให้กินอ่ะเชิญช่วยชิมหน่อยครับ
ครับ
มันคือไก่ผัด พริกน้ำย้อย สูตรเวียงแก่น
อื้อหือ ไม่รู้จะชิมตรงไหนเลยครับแม่
แหม สักหน่อย โชว์ อ่ะ ตักครับนะครับหนึ่งคำฟาบ
ระวังร้อน
กรุณา ชิมแล้วติชมด้วยความจริงใจนะฮะ เป็นไงครับรสชาติ
อืม
ร้อนสิครับร้อนสิครับ
คอยฟังเลย
คอยฟังอยู่ แม่อร่อยมันตายแน่งานนี้ ไก่ผัดพริกน้ำย้อยเป็นไง
เมนูประจำบ้าน
โอ้โหแปลว่า
ที่ แบบว่า ต้องกินบ่อยๆแต่ คุณ ศรีภรรเมียคุณกวางน้อยไม่ยอมทำให้กิน
อ๋อสรุปว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเอาให้
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยแบบว่าทำให้กูไม่ไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ย
นี่เอาถือ ยืนข้างๆกันหน่อยฮะโอ้โห
แล้วเสร็จแล้วเข้าห้อง
เอาไปขึ้นโต๊ะ
อร่อย อร่อย อร่อย
โอเค
เชิญ
สูตรประจำบ้าน